สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เราก็จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้ด้านหลังนะคะ เราจะทำริบบิ้นไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สีของริบบิ้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นเส้นยาวสีชมพูนะคะตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา 10 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา 4 เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ เราก็จะมาเริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3นะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่2ค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เพื่อนๆก็ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านซ้ายนะคะ สอดค่ะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ ด้านบนก็ สอดลงมาด้านล่างนะคะ ขวามือก็สอดนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุม ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้ก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำมุมด้านข้างทั้ง4มุมค่ะ เพื่อนๆก็ทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ช่องตรงนี้ ดึงหลวมไว้เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ดูมุมนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดด้านล่างของเส้นสีชมพูนะคะ จากแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ สอดใต้เส้นตรงนี้นะคะ สอดทั้ง4เส้นเลย ปลายของริบบิ้นนะคะ จะชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ มุมตรงนี้นะคะ จากนั้นก็สอดเส้นที่2นะคะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลย พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แล้วก็สอด เส้นที่3นะคะก็ สอดเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่4นะคะก็ สอด แล้วก็จะได้ริบบิ้น2เส้นคู่นะคะแบบนี้เลยเส้นสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะจากนั้นจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะจับคู่ที่1ขึ้นมาค่ะ คู่ที่2ทับคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ทับคู่ที่2นะคะแบบนี้ คู่ที่4ทับคู่ที่3นะคะแบบนี้เลย ริบบิ้นซ้อนทับกันนะคะลักษณะนี้ แล้วก็จะจับนะคะแบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือพับริบบิ้นลงมาค่ะแบบนี้นะคะจับประคองนะคะแบบนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะแล้วก็ดึงนะคะเกสรตรงนี้นะคะดึงมุมตรงนี้ให้ตึงๆค่ะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะใช้นิ้วโป้งกดตรงเกสรเบาๆนะคะ มือซ้ายช่วยประคองเราจะหมุนประมาณ1รอบถึง1รอบครึ่งนะคะ แล้วก็หมุนนะคะประมาณนี้เลย เราจะเหลือริบบิ้นเส้นสีขาวไว้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวออกมาตรงนี้นะคะเราก็จับไว้ค่ะนิ้วก้อยเกี่ยวไว้ลักษณะนี้นะคะทำเส้นสีขาวก่อนนะคะแล้วก็พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ดึงมาตรงๆพับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้สอดมุมนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็ดึงนะคะแบบนี้ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยนะคะริบบิ้นออกมานะคะ ปล่อยสีชมพูออกมาด้วยนะคะเราจะทำเส้นสีขาวก่อนนะคะเส้นสีชมพูเราจะปล่อยไว้ลักษณะนี้เลย เราก็ทำเส้นสีขาวตรงนี้นะคะเส้นที่2พับริบบิ้นลงมานะคะสอดมุมนี้เลย เราก็ดูกลีบตรงนี้ให้เท่ากันค่ะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่3นะคะปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ทำเส้นสีขาวนะคะพับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะพับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ แล้วก็ทำเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดมุมนี้เลย มุมนี้นะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันเลยเราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำกลีบที่2กันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะจับแบบนี้ทำเส้นตรงนี้ค่ะ ทำเส้นด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ พับมาทางขวามือลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ จับให้ถนัดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้ จากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดเข้ากลีบใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบสีขาวเลยนะคะ ตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยาก เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ แล้วก็จะค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับตรงนี้แล้วก็ ดึง ด้านขวามือเราดึงเส้นตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงแล้วก็ดันกลีบตรงนี้ขึ้นมานิดนึงค่ะ แบบนี้เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ จับตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะ เราจะได้แบบนี้เลย สอดใต้กลีบที่2นะคะ ตรงนี้ ใต้กลีบสีขาวค่ะ ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ เพื่อนก็ดันกลีบเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังได้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับอีกหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ สอดใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบสีขาวค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ดูกลีบให้เท่าๆกันเลย พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย กลีบตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ดึงแน่นหลวมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เราก็จะตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลัง เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้ค่ะ 2เส้นคู่ตรงนี้นะคะ สอดทั้ง4คู่เลยนะคะ สอดแบบนี้เลย สอดให้ครบทั้ง4คู่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับแล้วตัดริบบิ้นเส้นสีขาวออกทั้ง4เส้นค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้เลย ให้เพื่อนๆสานลายขัดนะคะ แบบนี้ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะทำลักษณะนี้เลย สอดนะคะ เพื่อนๆจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่เหรียญเลยก็ได้นะคะ จะได้แน่นๆ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ติดด้านหลังนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ จะติดลักษณะนี้เลย แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ สามารถทำไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ริบบิ้นตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ